คุณนกเป็นยังไงบ้างครับ มาเที่ยววันนี้
มีความสุขมากค่ะ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุด
เป็นคนบ้านตะเนนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเคยมาที่นี่บ้างไหม
ครั้งแรกในชีวิต
อีหลีบ่โอ้ย
จริง
นี่คนในเมืองพาคนบ้านตะเนนมาเที่ยวบ่พันขันเนาะมันมีอย่างที่เจ้าบ่เคยเห็นนะ
ใช่ค่ะ มีธรรมชาติทุกอย่างที่เราไม่เคยเห็น
เนาะ บ่
ไม่คิดว่าท้องที่
บ่คิดว่าสิมีบ่
เอ่อ ไม่คิดว่าท้องถิ่นตัวเองจะมี
บ่มาฮอดแล้วงึดบ่
งึดค่ะ
งามแม่นบ่
งามค่ะ
ไปหาเที่ยวไกลๆซื่อๆบ่
แม่นค่ะ
เออมื้อนี้ได้เห็นอีหยังแหน่ครับมื้อนี้
เห็นฝูงนกหลายที่เขาสามารถมาอยู่ใกล้ๆเราได้เออ
เออ เออบัวแดงงามบ่
สวย ดอกใหญ่มาก
นั่งเรือม่วนบ่มื้อนี้
ม่วนค่ะ
เออเรือบ้านเฮาก็งามเนาะ
ทั้ง ทั้งม่วนทั้งเก่ง
อ๋อเก่งนี่เหี่ยวแตกบ่
บ่ค่ะ
บ่แนวเหี่ยวบ่แตกเนาะ
บ่ค่ะ
โอเคครับให้ชวนคนบ้านอื่นมาเที่ยวเบิ่งความงามของบ้านเฮาหน่อยครับ
อืม
ชวนเพิ่นมาเที่ยวมาพักผ่อน มาเบิ่งของดีบ่บ้านขัน
เชิญชวนพี่น้อง ต่างถิ่นมาดูสิ่งที่มหัศจรรย์ของ บ่อมันขันเด้อค่ะ มีอิหยังหลากหลายมากที่ ที่บ่คิดว่ามันสิมีขนาด ขนาดเจ้าถิ่นยังไม่รู้
<laughs>
<laughs> บ่คิดว่าธรรมชาติสิสวยงามขนาดนี้ค่ะ
ครับผมเชิญนะครับด้วยโดยเฉพาะหน้าหนาวเนาะพายเรือเย็นๆเบิ่งบัวแดงแล้วก็แลนกเป็ดน้ำเนาะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ สุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สุดยอดค่ะ แม่น จิกไม้จั่งไม้สิหลุดอยู่ ยังสิมาว่าพายอยู่
กำลังขึ้นครับ เพราะช่วงบางหนึ่งอะมันผักตบมันหลายอยู่คืน